วันนี้ขอเสนอ สื่อธรรมมือเพื่อน้อง ตอน วันวิสาขบูชา หลังจากเรื่องราวของพระพุทธประวัติแล้ว ยังมีสิ่งที่ควรศึกษาเพิ่มเติมอีก นั่นก็คือ วันสำคัญทางศาสนา โดยในตอนนี้จะเสนอเรื่องของวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาย่อมาจาก วิสาขปูรณมีบูชา แปลว่า การบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ตรงกับวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันที่มีความสำคัญ 3 ประการคือ 1. วันประสูติของพระพุทธเจ้า ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีจอ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติที่พระราชอุทยานลุมพินีวัน ประเทศเนปาล เมื่อเช้าวันศุกร์ก่อนพุทธศักราช 80 ปี 2. วันตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีระกา เจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เมื่อพระชนมายุ 35 พรรษา ณ ใต้ร่มไม้ศรีมหาโพธิ์ ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราประเทศอินเดีย ในตอนเช้ามืดวันพุธ ก่อนพุทธศักราช 45 ปี หลังจากออกผนวชได้ 6 ปี 3. วันปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีมะเส็ง พระองค์ประกาศพระพุทธศาสนา และเผยแผ่ออกไปเป็นเวลา 45 ปี เมื่อทรงมีพระชนมายุได้ 80 พรรษา จึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน ในวันอังคารณเมืองกุสินาราประเทศอินเดีย